สวัสดีครับ ผมอยู่กับอาจารย์ประสงค์นะวันนี้พอดีว่าวันนี้มาเยี่ยมอาจารย์ประสงค์นะครับ อาจารย์ประสงค์เป็นผู้รับใช้ที่กว้างขวางท่านหนึ่งนะฮะอยู่ทางอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมที่คริสตจักรนะฮะพอดีผมทราบข่าวว่าอาจารย์ได้ทำคริสตจักรใหม่นะผมดูแล้วล่ะสวยมากนะฮะสีนี่หวานเลยนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเชียงใหม่ก็เลยได้ได้มาเยี่ยมอาจารย์ประสงค์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ประสงค์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับโอ้อาจารย์ประสงค์ต้องอาพาเราเยี่ยมชมคริสตจักรหน่อยนะฮะเพราะว่าอ่านี่นะฮะคริสตจักรอาจารย์ประสงค์นะสีสีหวานไหมครับ
เออ Dream Church ครับนะ
โอ้อาจารย์เลือกสีเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่พี่น้องช่วยกัน
แล้วโอ้สีชมพูเลย
<laughs> เออลงลงคะแนนเสียง <laughs> เออ
อ๋อนะฮะทำไมเลือกใช้สีชมพูอาจารย์
ตอนแรกจะมีเอ่อออกสีฟ้าฟ้าแล้วก็เอ่อสีชมพูหวานๆแบบนี้ น่าจะสมาชิกผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
โอ้ โอ้ <laughs> เออนะ
<laughs> เออ
เอออันนี้นี่คือคือเพิ่งทำเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะต้องเล่าหลาย
เออ
ๆ อย่างให้ฟังหน่อยนะฮะ
ครับครับ
ว่าคริสตจักรของอาจารย์มีที่มาที่ไปยังไง
เออ อ่า
แล้วก็เห็นเพิ่งได้ได้ตกแต่ง
ครับ
โบสถ์ใหม่นะแล้วก็นี่ยังไม่ได้ขึ้นป้ายเลย
ยังครับยังยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะ ครับคริสตจักรอะไรนะอาจารย์ของอาจารย์
อ่า Dream Church ครับ เชียงใหม่ Dream Church อ่า
Dream Church เชียงใหม่ Dream Church นะฮะ
ครับ
เอ่ออาจารย์
สานฝันเชียงใหม่
คริสตจักรสานฝันเชียงใหม่ฮะก็คริสตจักรนี้เป็นมาเป็นไปยังไงบ้างนะอาจารย์
ก็ที่จริงแล้วคริสตจักรนี้เป็นเป็นคริสตจักรอ่าที่อ่ารวมกันระหว่างเกาหลีพี่น้องเกาหลีที่มาอยู่เชียงใหม่กับพี่น้องคนไทยแต่ว่าพี่น้องเกาหลีเนี่ยเริ่มต้นอ่าคริสตจักรแห่งนี้ก่อนละแต่ว่าเอ่อสิบประมาณสิบเอ่อสิบสามสิบสามปี
ครับ อืม อืม โอ้ ครับ
ที่ผ่านมาก็เป็นกลุ่มเอ่อพี่น้องเกาหลีที่มาทำการทำงานมา
อืม โอ้
ทำธุรกิจอะไรอยู่ในเชียงใหม่
ครับ
ก็รวมตัวกันเป็นเอ่อกลุ่มคริสตจักรนะครับ
อืม
แล้วก็คริสตจักรไทยเนี่ยผมมาเริ่มเมื่อปี สองพันยี่สิบ เราก็เริ่มเอ่อรอบนมัสการคนไทย
อืมอืม
แล้วก็เอ่อรวมกับพี่น้องเกาหลีซึ่งเรามีสองรอบนมัสการ
ครับ อืมอืม
เอ่อรอบเช้าเอ่อ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเป็นรอบพี่น้องเกาหลี
ครับ
แล้วก็รอบบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งเป็นรอบพี่น้องคนไทยและแต่ว่าเดือนหนึ่งเราก็มารวมกันครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อ อืม
อาทิตย์แรกของเดือนก็มานมัสการร่วมกันก็ใช้วิธีแปล
ฮะ อ๋อ ครับ
สองภาษา
อืม
ครับเรียกภาษา
ตอนนี้คริสตจักรของอาจารย์อ่าสานฝันเชียงใหม่ตั้งอยู่บนพื้นที่เขาเรียกอะไรนะตรงนี้
เอ่อที่นี่เรียกว่าเอ่อสุขเกษมหมู่บ้านสุขเกษม
สุขเกษม
ถนนที่ผ่านเข้ามาเนี่ยสุขเกษมแล้วก็อยู่ซอยสิบหกใกล้ๆโรงพยาบาล ลานนา
อ๋อโรงพยาบาลล้านนา
อ่าก็ห่างจากโรงพยาบาลลานนาประมาณสักห้าร้อยเมตรมั้ง
ครับพาชมสถานที่หน่อยฮะ
ได้ครับ
และอาจารย์ก็แนะนำนิดนึงนะว่าแบบไหนยังไงบ้างนะครับนะตรงนี้จะเป็นเป็นเป็นทำเป็นที่ลานจอดรถ
ได้ครับ อ่า ครับผม ลาน ลานจอดรถครับลานจอดรถอ่าก็จอดรถได้
ลานจอดรถ นะฮะ เออ
มากพอสมควรแล้วก็ถนนข้างหน้านี้ก็จอดได้
ครับที่ที่เยอะไหมอาจารย์พื้นที่ทั้งหมด
เอ่อที่พื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณสองงานครับอาจารย์
สองงาน
สองงาน
อ๋อ
ก็เป็นตัวอาคารโบสถ์
ครับ
ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเนี่ยที่จอดรถที่ลานที่จอดโบสถ์นี้มี
อืม อ่า
สามชั้นครับอาจารย์
ใช่ สามชั้นเลยนะ
สามชั้น
แล้วห้องนมัส
สมาชิกต้องแข็งแรงหน่อยนะ
ห้องนมัสการอยู่ชั้นสามหรือเปล่าฮะ
ชั้นสามเลยใกล้ใกล้พระเจ้า
โอ้เหรอฮะ โอ้โห
พื้นที่นี้ก็จะเตรียมไว้สำหรับ ร้านกาแฟมานั่งคุยกันได้
อ่ะ อืมโอ้ดีโอ้โบสถ์โบสถ์ที่มีร้านกาแฟนี้จะมีเสน่ห์มากใช่อ่าของผมทำมาแล้วอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ
โอ้เรามีร้านกาแฟนะคือคือมันเป็น shop ที่คนอยากมานั่งอยากเข้ามาอ่าเขาเรียกว่าร้านกาแฟเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์
อ่า ครับ
อ่าสังเกตเวลาเราไปที่ไหนจะถามหาร้านกาแฟ
ครับ ร้านกาแฟใช่ไหมเชียงใหม่เชียงใหม่ก็มีเยอะมากเลยในซอยนี้ก็เยอะมากแต่ว่าเราก็อยากจะให้โบสถ์เป็นอีกที่หนึ่งชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องรับรองห้องอาหารห้องกิจกรรมอะไร
อ่านั่นแหละ <laughs> อ่า ครับ ครับตรงนี้ ครับ
ทั่วไปเนาะ
อ่า
ก็
ทานอาหารกันตรงนี้เป็นแคนทีนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่นี่เป็นห้องห้องครัว
อืมโอ้ดีฮะ อืม
โซนห้องครัวนะ
ดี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  เข้าท่าเลยอ่ะ โอ้อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
อ่านี่ห้องน้ำครับโซนห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำกี่ห้องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบกว่าห้องครับอาจารย์ที่นี่ใช่เพราะว่าข้างในนี่ก็แยก้
โอ้สิบกว่าห้องเลย โอ
แยกซอยเข้าไปอีก
อ่ะ
อ่านี่
โอ้ยห้องน้ำสวยเนี่ย
ครับอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำชาย
โอ้ สวยสวยสวย
อ่าก็
อืม
ข้างในก็มีหลายห้อง
ฮะ โอ้สวยฮะสวย
อันนี้ นี่ก็เป็นห้องน้ำหญิงเนาะ
อืม ฮะเดี๋ยวอาจารย์ต้องพาขึ้นไปชมชั้นสองและห้องประชุม
อ่า
นะฮะอาจารย์มีสมาชิก ประมาณเท่าไหร่ฮะเยอะไหมฮะ
ถ้าถ้ารวม ไทยเกาหลีแล้วตอนนี้ก็มีประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคน
อืม
ครับคนไทยก็จะเยอะกว่าคนไทยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบกว่าที่มาที่มาโบสถ์นะ
โอ้ ครับครับ
แล้วก็พี่น้องเกาหลีก็สักสี่สิบแต่ช่วงนี้พี่น้องเกาหลีก็ต้องกลับประเทศกันเยอะครับเพราะว่าโควิดเนาะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่มาทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยว
เป็น โอ้
นานาชาติ
ตรงตรงนี้ชั้นสอง
นี่ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองเนี่ยอาจารย์อ่าใช้เป็นพื้นที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็น เป็น ห้องเรียนส่วนใหญ่เป็นห้องเรียนแล้วก็ออฟฟิศ
ห้องเรียน ของของของอาจารย์มีมีพันธกิจเกี่ยวอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ โบสถ์เราเนี่ยก็จะ เน้นเรื่องของการประกาศการสร้างสาวก
อืม
การฝึกอบรม
ครับ
อันนี้เป็น เป็นงานหลัก พันธกิจอื่นๆเราก็มีมูลนิธิที่
อืม
ทำเรื่องของ ช่วยเหลือสังคมอะไรพวกนี้ครับ
อืมฮะฮะ
ก็ แจกข้าวแจกของหรือว่าช่วยเด็ก
อ่า
กำพร้าอะไรเงี้ยครับก็ก็มีภารกิจ
อ่า อ๋อ
ด้านพัฒนาอยู่
นี่กำลังทำอยู่เลยเนี่ยกำลังทาสี
กำลังทำอยู่ครับ อันนี้ ช่างกำลังทาสี
อืมพวกพวกนี้จะเป็นห้อง ห้องห้องเรียน
ห้องเรียนครับเป็นห้องเรียนห้องสำนักงาน
ห้องเรียน สำนักงานใช่ไหม
สำนักงานจะอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
อย่าง
อืม
อันนี้จะข้างในนี้อาจจะเป็นห้อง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 เด็กครับภารกิจเด็กหรือคริสตจักรเด็ก
ห้องอะไรฮะ อ่า อืมอ๋อนี่นะที่จากเด็กนะ
อ่า ใช่ก็จะสีหวานหน่อย
อ๋อ เออ
อันนี้ของเก็บมายังไม่จัดเลยครับ
เออ
ย้ายมาจากที่โบสถ์เลย
โอ้ยห้องเยอะดีนะ
ครับ
ห้องเยอะดีโบสถ์
อันนี้จะเป็นคริสตจักรเด็ก
อืม โบสถ์มีห้องเยอะๆอะดีฮะได้แยกกิจกรรมแยกย่อยได้
ก็ ครับเออ
หลายอย่าง
เอออันนี้ก็เลยทาสีแบบออกแนวหวานๆเป็นเป็นเหมือน
อ่า ที่จากเด็ก อ่า
ลูกลูกอม ขนมขนม
<laughs> เออเหมาะกับเด็กนะ
เออบอกกับเด็ก
เออเหมาะกับเด็ก
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
สำนักงานใช่ไหม
สำนักงานอันนี้จะทำเป็นสำนักงานครับ
สำนักงาน อืม
ก็ พื้นที่
นี่กะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์
เอ่อน่าจะอีกสักเดือนก็น่าจะเสร็จ
อืม
สักเดือน นี่ ทาสีก็เกือบเสร็จแล้ว
พวกนี้ทำทำต่อเพิ่มขึ้นมา
อันนี้ทำเพิ่มครับทำเพิ่มเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ทำเพิ่มเราจะเห็นดอย
อ่ะ
ดอยสุเทพ
อ๋อนี่นี่ดอยสุเทพ อ่า โอ้ทำเลดีนะเนี่ยมองไปเห็นดอยเลย
เป็นดอยสุเทพ
เออ โอ้นี่นี่นี่อาจารย์ทำสไตล์แบบเกาหลีเลยนะ
ใช่
ผมไปเยี่ยมโบสถ์ที่เกาหลีนะเขาก็จะมี
ครับ มีพวกนี้มีซองมีอะไรต่างๆ
เอ่อมีมีมีซองมีอะไร นี่นะนี่ซองมาจากเกาหลีเลยนะเนี่ยนะ
ใช่
เออซองเกาหลีเลยเนี่ย
ท่านท่านพิมพ์กันเลย
เออแล้วคนไทยจะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย
คนไทยเราก็มีเรามีของคนไทยอยู่นี่ไง
อ๋อ อ๋อคนไทยใช้ซองนี้
เออ
คนเกาหลีใช้ซองนี้อ๋อ
เออใช่ ใช่โอเคเดี๋ยวเข้าไป
นี่ห้องประชุมใช่ไหมฮะ
อ่าที่ห้องประชุมครับ
โอ้โหห้องประชุมกว้างมาก
ครับ
โอ้
ก็
นี่นะ
จุได้ สองร้อยน่าจะได้อยู่
สองร้อย
ครับ ก็นี่เราเตรียมเก้าอี้ไว้สองร้อยที่นั่ง
อืม อืม ห้องประชุมนี้คือเขาทำไว้เดิมอยู่แล้ว
ที่จริงมันเป็นอย่างนี้พื้นก็เป็นพื้นเดิม
กับ
แต่ว่านี่เราเรามาทำ
ทำเวทีขึ้นมา
ขึ้นใหม่ เมื่อก่อนมันเป็นเวทีชั้นเดียว
อ๋อ
ชั้นเดียวแล้วก็มีมีไม่สูงอันนี้
เรา ทำเพิ่มขึ้นมา
เราก็ทำเพิ่มครับ
อ๋อนี่ทำเป็นสามชั้นสาม step เลยนะ
สาม step
อ่า
ก็มี กลิ่นอายของความเป็นสภาอยู่หัวสภา
อืม <laughs> เออไอ้ของของอาจารย์นี้ขึ้นสภาหรือเปล่า
คือสภาสภาคริสตจักรครับผมสังกัดสภาคริสตจัก
อ๋อ ฮะฮะ อืม
รภาคที่หนึ่งเราเรียกว่าภาคที่หนึ่งสภามียี่สิบสองภาคตอนนี้
ภาคหนึ่งนะ อ่า อ่า
เราภาคที่หนึ่ง
ครับเออรู้สึกอาจารย์จะใช้หลายสีมากเลยนะเนี่ยมาที่นี่ก็เจออีกสีหนึ่ง
ใช่แต่ละห้องก็จะ
นะ เออ
มี สีแตกต่างกัน จะไม่ได้รู้สึก
อ่า
ซ้ำซากจำเจนะ
อ๋อนะดีฮะเออสีสันดี
เออ
ดูอะไรไม่น่าเบื่อ
ครับ มีทั้ง สีชมพูสีเขียวมิ้นท์
ครับ ก็ดูจากหลายๆอย่างก็โอเคมากนะฮะสำหรับที่นี่นะครับ อ่าเรื่อง สถานที่สีสันอะไรต่างๆเหล่านี้รับรองว่าใครเข้ามาที่นี่ก็จะรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อฮะอ่ารู้สึกว่ามีมีบรรยากาศมีสีสัน เอ่อมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะอยู่ที่นี่ฮะสีสีนี่ก็เรียกว่าแตะตาแล้วฮะเออก็ต้องขอบคุณอาจารย์
เออ สุขสุขกายสุขใจสุขวิญญาณนะ
ครับ โอ้นี่ชอบมากเลยคอนเซปต์นะฮะสุขกายสุขใจสุขวิญญาณมาแล้วได้ครบเลยนะ
เออ เออ มาหมด มาเลยครบ
เออนะครับ
แล้วก็โบสถ์นี้เราพี่น้องบอกว่าถ้าขึ้นมาห้องนมัสการชั้นสามแล้วก็ไม่อยากลงไป
<laughs> แล้วแล้วลงไปทานข้าวเสร็จต้องขึ้นมาอีกไหมฮะ
ถ้า ถ้าลงไปแล้วก็ไม่อยากขึ้นมาละ
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็จะ
ต้อง
ทำ
เออต้องวางแผน
รายการ
วางแผนทีเดียวจบเลยนะเออขึ้นก็ขึ้นลงก็ลง
ใช่จาก ขึ้นขึ้นอยู่ข้างบนเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่าง
เออ เออไม่ไม่ไม่ใช่เสร็จ
ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้ว
เออไม่ใช่ลงไปเสร็จเรียกขึ้นมาใหม่ <laughs> หลายคนไม่อยากขึ้นแล้วใช่ไหม
เออครับ
เออ แต่อนาคตก็น่าจะมีลิฟต์เนาะเออเผื่อคนเฒ่าคนแก่ก็จะได้รู้สึก
มีลิฟต์ครับครับ ครับใช่ใช่ใช่
อาจารย์เล่าเล่าให้ พี่น้องเราฟังนิดหนึ่งเรื่องการรับใช้ของอาจารย์นะอาจารย์
อ่าครับ
มีทิศทางแนวทางรับใช้แบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับที่จริงแล้วผมก็เป็นศิษยาบาลมาปีนี้สามสิบเอ็ดปีละ
อืม
นะที่ที่
สามสิบเอ็ดอาจารย์เป็นคนเชียงใหม่ด้วยอุตรดิตถ์อ๋อ
อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับพื้นเพเนี่ยอุตรดิตถ์
อ่า ครับ
แล้วก็ไปเรียนพระคัมภีร์ธรรมที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็เริ่มรับใช้ ตั้งแต่ปีเก้าสิบตอนแรกเนี่ยก็อยู่กับเนื่องจากไปเรียนพระคัมภีร์ธรรมกรุงเทพในสหกิจเนาะ
อืม ครับ
ก็ทำงานกับเครือสหกิจอยู่เจ็ดปี
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ เข้ามาทำงานในสภาที่จริงผมเป็นเป็นคนในสภาเป็นลูกหลานของสภามาหลายรุ่นละ
อ๋อ อ๋อเอาอาจารย์หมายถึงว่าอาจารย์เริ่มที่สภาแล้วก็ไปอยู่สกิจ
ใช่คือครอบครัวตระกูลคริสตจักรบ้านเดิมเนี่ยอยู่ในสภา
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าตอนไปเรียนพระคัมภีร์เนี่ยไปเรียนสหกิจ
อ่ะ อ๋อ
พอจบก็เลยทำงาน ในเครือสหกิจ
อืม
อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเจ็ดปี
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปีเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปดก็ย้ายเข้ามา ที่ลำปาง
อืม
ก็เป็นศิษยาภิบาลในสภาคริสตจักรที่ลำปาง
ครับครับ อืม
ก็อยู่ที่นั่นสิบ ปี
อืม
สิบปีภรรยาเป็นคนลำปางด้วย
อ๋อเหรออ๋อ
รับใช้ที่นั่นก็อยู่ในสภาลำปางนี่จะเป็นภาคสาม
ครับ
เสร็จแล้วก็ปีสองพันเจ็ดผมก็ย้ายมาเชียงใหม่
อืม
ตั้งแต่นั้นเลย
อ๋อ
ก็อยู่อีกคริสตจักรหนึ่งนะคริสตจักรสิริพัฒนาอยู่ที่นั่น สิบสามปีประมาณสิบสามปี
ครับ ครับ
นะครับก็ แล้วก็ปีสองพันยี่สิบพฤษภาเนี่ยผมก็มาเริ่มคริสตจักรสานฝันเชียงใหม่หรือคริสตจักรดรีม
อืม
อย่างที่บอกว่ามีพี่น้องกลุ่มเกาหลีอยู่ก่อนแล้วแต่ว่าไม่มีคนไทยเลยตอนนั้นก็เป็นเหมือนคริสตจักรเกาหลี
ครับ อืม
ผมก็มาเริ่มคริสตจักรไทย
ครับ
ชุมชนพี่น้องคนไทย
อืม
ปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าตอนที่เราเปิดโบสถ์รอบภาษาไทยเนี่ยประเทศปิด <laughs> โควิด ทำออนไลน์ได้อย่างเดียว
<laughs> เออ
สองเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเก้าอาทิตย์จำได้เลยเดือนพฤษภาเดือนมิถุนา ทำออนไลน์ อย่างเดียว แล้วก็ตอนนั้นเราใช้อีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่นี่เช่าที่อยู่ ก็
อืม
กรกฎาจึงเปิด onsite พี่น้องก็เริ่มมาโบสถ์นะก็จาก
อืม แสดงว่าตอนนี้ถือว่าเปิดเปิดแล้วใช่ไหม
ก็ก็เปิดแล้วครับก็ทำทั้งสองระบบก็คือทำออนไลน์แล้วก็พี่น้องก็มาโบสถ์
อืม อืม
ก็เราเริ่ม ชุมชนคนไทยเนี่ย ประมาณสิบห้าคน
อืม
เมื่อปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบสองปีนะ สองปี ก็ มีแปดสิบกว่าคนที่มา
ครับ
เราแล้วก็ ทั้งผู้เชื่อใหม่คนหลงหายคนมาเมืองเชียงใหม่แล้วหาโบสถ์
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเชียงใหม่ก็คนอพยพโยกย้ายจาก
อืม
ที่อื่นมา ก็พี่น้องเกาหลีตอนแรกเนี่ยก็มีมาร่วมนมัสการประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คนก่อนโควิด
ครับ อืม
โบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์เดียวแต่ใช้สองภาษา
อืม
มีสองรอบนมัสการ
อ่า
ก็คือรอบ เช้าภาคเช้า สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงก็จะเป็นรอบภาษาเกาหลี
อืม
พี่น้องเกาหลีมาก่อนเราก็เลย
เทศเกาหลีเทศภาษา
เทศเกาหลีเพลงเกาหลี
แปลไหมฮะแปลไทยด้วยไหม
ไม่ไม่แปลเพราะว่ารอบเช้าจะเป็นพี่น้องเกาหลีเป็นส่วนใหญ่คนไทยที่อยากจะมาเรียนภาษาเกาหลีก็มาร่วมได้
ไม่แปล อ๋อ อืมอืม
พอหลังจากนั้นก็ รอบบ่ายก็จะเป็นรอบคนไทย
ครับ
ก็บ่ายบ่ายสองถึงบ่ายสามครึ่งเป็นเป็นรอบคนไทยผมที่จริงผมผมก็มีความตั้งใจที่จะเปิดคริสตจักรบ่ายนะ
อ่า อืม
ตั้งแต่ต้นเลย
ฮะ
เพราะว่า มีความคิดอย่างนี้จ้ะเล่าให้ฟังนิดเดียว คนในเมืองเชียงใหม่เนี่ย เป็นชุมชนวิถีเมือง
ครับ
บางทีบางคนเนี่ย วันอาทิตย์มีวันหยุดวันเดียว <laughs> ทำการทำงานแล้ววันอาทิตย์อยากจะตื่นสายๆบ้างอะไรประมาณนี้
อืม อ่า เออ
เราเราก็จะเน้นวิถี ชีวิตคนทำงาน
อืม
นะที่นี่ ก็ ก็เลยเปิดรอบบ่าย
ครับ
รอบตอนเช้าเขาอาจจะตื่นสายหน่อย ทำนู่นทำนั่นทำนี่
ครับ
ซักผงซักผ้าอะไรเนี่ย <laughs> อยู่ที่บ้าน
อืม อืม
แล้วก็ ตอนเที่ยง ถ้ามาตอนเที่ยงก็จะทานอาหาร
อืม
ร่วมกันแต่ถ้าทานจากที่บ้านแล้วก็ บ่ายสองก็มานมัสการ
อ๋อ
เสร็จบ่ายสามโมงครึ่งสามีทำคุยกันโน่นนั่นนี่นิดหน่อย ก็อาจจะไปเดินห้างต่อก็ได้
อืม
ก่อนจะกลับบ้านหรือพาครอบครัวไปทานอาหารนอกบ้าน
อ่า
วันอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านเตรียมตัวไปทำงาน
อ่า
วันจันทร์อะไรประมาณนี้ความคิดของผมนะ
ครับครับ
ก็ ก็ลองถามพี่น้องว่าเฮ้ยเรา ไป กลับไปนมัสการรอบเช้าด้วยกันไหมหลายคนบอกว่าอาจารย์รอบบ่ายดีแล้ว
<laughs> อ๋อ
คนคนเริ่มเริ่มเริ่มติด
อ่า
รอบบ่าย
ครับครับ
ผมก็มองว่าอนาคตโบสถ์คงจะไม่ได้มีรอบเดียว
อืม
อาจจะมีรอบเช้ามากๆรอบสายนะรอบบ่ายรอบ
ใช่ใช่ อืมอืม ครับ
ค่ำหรือรอบกลางคืนอะไรประมาณนี้
อืม อาจจะต้องเปิดสักห้ารอบ
ใช่ รองรับวิถีชีวิตคนคนเมืองคนคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง
<laughs> ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
ก็อาจจะต้อง เปิดเปิดช่องทางเปิดโอกาส
ครับอืม
มากขึ้นนี่ก็เป็น วิธีคิดนะ
อ่า
เพราะว่าเราเราต้องเข้าถึงคนเนาะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญ
อืม
ถ้าเราเอาเอาโบสถ์เราเป็นตัวตั้งอย่างเดียว
อืม
บางทีอาจจะมีข้อ
ใช่
จำกัดสำหรับหลายๆคน
อ่า อ๋อดีฮะผมว่าดีเลยอ่ายังไงมันต้องมีจุดที่จะรองรับเพราะคนมีหลายหลายประเภทหลายกลุ่ม
ครับ
นี่นะ
ครับครับ
อืม
ครับก็ฝากอาจารย์อธิษฐานเผื่อ
โอ้ครับครับยินดียินดี
คริสตจักรแห่งนี้เนาะ
อ่าครับขอบคุณอาจารย์ประสงค์มากเลยนะอาจารย์ประสงค์ก็ได้พาชมสถานที่แล้วก็ได้เล่าให้ฟังกับเรื่องการรับใช้นะฮะก็ทำให้เราได้รับข้อคิดได้รับการหนุนน้ำใจนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ประสงค์
ครับ
ทองเณรนะครับที่ได้เป็นผู้ที่ได้ให้เราได้รู้จักคริสตจักรแห่งนี้นะก็คือคริสตจักรสานฝัน นะก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์และอวยพรคริสตจักรอวยพรภารกิจของอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
<laughs> ยินดีอย่างยิ่งเลยที่มาเยี่ยมผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าทรงเจิมนะ
เอเมนเอเมน เอเมนครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
เอเมนครับ